ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะ กันสะบัดค่ะ อันนี้เป็นกันสะบัด OHLINS นะคะ สั่งมาจากศูนย์ Kawasaki ค่ะ ตัวนี้นะคะเราสั่งมาจากในแอปสีส้มนะคะ จะเป็นกันสะบัดตรงรุ่นค่ะ ในนี้นะคะก็จะมีคู่มือค่ะ เป็นภาษาอังกฤษค่ะ นี่ค่ะ สินค้าแพ็คมาค่อนข้างดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกน็อตต่างๆค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะคะ Make in Japan ค่ะ ของ OHLINS นะคะ รุ่น ZX6R ค่ะ อันนี้สั่งจากศูนย์ Kawasaki นะคะ ค่อนข้างดีมากเลยค่ะ เพราะว่าสามารถออกใบกำกับภาษีได้นะคะสำหรับคนที่จะนำไปเบิก ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวไว้ไปใส่นะคะ